วันนี้นะคะ คุณแม่มาหาด้วย ไหนไปทักทายคุณแม่หน่อย โอ้ยคุณแม่อารมณ์ไม่ดีเลยดูหน้าดิทำไมคุณแม่หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยคะ พูดให้จิตใจแจ่มใสซะหน่อยมาม่าคิดถึงหนูไหม หนูคิดถึงมาม่าที่สุดเลย หนูขอกอดมาม่าหน่อยได้ไหมคะ เอ้า คุยกันยังไงอะทำไมถึงได้ติดลบล่ะจ๊ะมาม่ารู้ไหมคะว่าตอนนี้หนูเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วนะ
Ribaza.
คะ
Hanoi Fu Upine.
จริงเหรอ จริงสิคะไม่เชื่อดูเนี่ย
Kapow!
ตอนเนี้ยหนูได้เงินวันละ600แน่
Nurchel Peru.
เป็นนักวิทยาศาสตร์เลเวล4แล้วอะป๊าป๊าไม่ค่อยมาหาเราเลยอะป๊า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 ไปไหนอะหรือป๊าป๊าแบบขยันทำงานจนไม่มีเวลามาหาลูก วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เราว่าเราอยากจะชวนใครสักคนหนึ่งไปเที่ยวใครดีนะ ไหนดูซิชวนเพื่อนไปเที่ยวกับชวนผู้ชายไปเที่ยวดีไหมนะมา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 กลับบ้านแล้วนะจ๊ะอุ๊ยขอตัวอย่าง DNA ได้ด้วย ขอตัวอย่าง DNA มามาเพื่อเอาไปทดลองที่ทำงานได้อุ๊ยฝนตกเหรอ แต่ตกไม่แรงเนาะ ขอได้ไหมคะ อ้าม <laughs> ขอบคุณนะคะมามางั้นมามากลับบ้านเนาะหนูจะกลับแล้ว เอ้ยหนูจะไปเที่ยวแล้วอะค่ะ บ๊ายบายนะคะมาไหนเราไป ร้านชานมไข่มุกดีกว่า เพื่อเราจะเจอกับ ผู้ชายบ้าง เฮ้ย คุณเพื่อนอาบน้ำกลางสายฝนอย่างนี้ ได้หรอ เราทำอะไรกันดีที่ร้านชานมไข่มุกนี้ อ่ะ สั่งชานมไข่มุกคนละแก้วเลยแล้วกันนะจ๊ะ มาหรือยังจ๊ะ คนขายมาแล้ว นี่ สั่งเครื่องดื่ม ชานมเผือก ชานมชาลิ้นชานมลิ้นจี่แล้วกัน ขอ ชาลิ้นจี่ใส่ไข่มุกเยอะๆนะคะ แก้วหนึ่งค่ะ ได้ได้ได้รอแป๊บนึงนะ กำลังปั่นอะ อุ๊ยผู้ชายคนนี้หล่อจังเลย แนะนำตัวก่อน เราจะให้น้องแนะนำตัวให้หมดทุกคนเลย อ๋อคนนี้น้องยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะแดจีบไม่ได้ เอาน้องปวดฉี่ไปใช้ห้องน้ำไป เรานัดเพื่อนมานะ แต่เพื่อนรู้สึกว่าจะไม่ หันมาคุยกับเราเลยเหรอ อ่ะพานั่งคุยกับเพื่อนบ่นเรื่องชีวิตรักไหมเออบ่นกับเขาหน่อย คือ ฮะคุณแม่โทรมาค่ะ มาคือพาเพื่อนไปด้วยได้ไหมคะ ไปกันหลายๆคนดิสนุกแน่ อุ๊ย เอาผู้ชายไปด้วย อุ๊ย อันนี้ก็คือคุณเบิกเหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อน เบิกนี้กับเบิกนี้ เขาเป็นพี่น้องกันเหรอ จีบทั้งพี่ทั้งน้องเลยดิหมา รินชาด้วยกันนะจ๊ะ เออ เอาแค่ล่าเริงพอ อย่าล่าเริงแบบสุดขีดเลย น่ากลัวที่สุด อุ๊ยมาม่าใส่ชุดนี้น่ารักจังเลยค่ะมาม่า ดูทุกคนมา ดื่มชาซากุระกันนะคะ เป็นยังไงคะ อร่อยไหมคะ คุณเบิร์กคนนี้หล่อจังเลยอ่ะ ชอบอ่ะ เรียกมาหาดีกว่า หน้าตาเขาดูหวานหวานอ่ะแต่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่อ่ะแซ่จีบได้ไหมเนี่ย เพิ่มค่าความสนิทไปก่อนดีกว่า โยนกลีบกุหลาบไปก่อนเธอชอบไหม เป็นไงชอบไหมจ๊ะแล้วเรื่องตลกอะมุกหยอดเด็กโอ้ยชอบไหมเอาไม่ชอบอะทำไมอะอุ๊ยตรงนั้นค่ะมีของให้เก็บเต็มเลยเก็บเกี่ยวทั้งหมดเฮ้ย เราให้น้องเที่ยวได้แป๊บเดียวนะก็เดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วล่ะพอดูจากท่าทางแล้วน้องคือง่วงมากเดี๋ยวเดินห้อยไปแล้วอะเดี๋ยวนะ เฮ้ย อุ๊ย หยุดเลยฉันเห็นเธอสองคนทำไมทำกับฉันอย่างนี้อ่ะโอ๊ยทำไมเขาทำกับเราอย่างนี้อ่ะโอ๊ยเจ็บหัวใจจังเลยอ่ะสองคนนี้ เป็นเพื่อนกัน 2-3 วันมึงจีบกันแล้วโอ้โหดูดิน้องโตเร็วๆได้เปล่าพี่จะจีบหนูอ่ะเดี๋ยวปั๊บไปจีบคุณคาเลบซะเลย มีลูกเป็นแวมไพร์ซะเลยดีไหมเลิกกันแล้วค่ะเขาเลิกกันไปเรียบร้อยละโอ้ยคารินี่แบบไม่มีใครเอาหนูจริงๆเหรอลูกทำไมอ่ะหนูออกจะสวยหุ่นแบบเสียสะขนาดนี้ แต่คือมันไม่มีใครอ่ะโตหรือยัง จีบได้หรือยัง <laughs> จีบไม่ได้อะแซ่ ชอบไหม เอาไม่ชอบงั้นไม่ผ่านละคนนี้ไม่ผ่านละเอ้ยคนนี้ก็แห้วอีกแล้วเหรอเนี่ยทั้งที่แถบโรแมนติกขึ้นตอนที่เราเป็นวัยรุ่นไงแต่ตอนนี้เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะจีบเขาได้แล้วอะอันนี้เป็นผู้ใหญ่โอ้ยแถวนี้ไม่มีแบบซิมวัยหนุ่มสาวอะไรอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวคนนี้ใครเนี่ยโอ้ยน่ากลัวจังจบงานเลยค่ะ จบ จบไปเป็นไงอกหักแล้วก็มากินเหล้าเลยมาดื่มเหล้าย้อมใจ คุยกับผู้ชายไปเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านไปนอนแล้วนะเนี่ยไม่ไหวแล้วอะง่วงสุดๆไหนลองโรแมนติกกับเขาดูซิเล่นมุกตลกกับเขาหน่อยอุ๊ยเขาเล่นด้วยเขาเล่นด้วยโอเคเรากลับบ้านดีกว่าเรารู้สึกเราจะไม่ไหวแล้วค่ะเฮ้ยวันนี้ยังมีเวลาจีบผู้ชายได้อีกคนนึงโหแต่พายุฝนแบบโหมกระหน่ำมาก เออน้องสาวมาหาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องขายืดเฮ้ย <laughs> แล้วน้องพก sketch pad ด้วยเหรอโอ้ my god นี่ของหมามาแน่เลยขโมยของหมามามาเหรอจ๊ะคุยกันสองคนพี่น้องเฮ้ยหนูเป็นอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าเอ้ยทำไมน้องเดินแบบกลัวผิดเหรอลินส์หน้าเหมือนใครเนี่ยลินส์ชื่อเดนนะคะคนนี้เดนน้องเดนเป็นอะไร จ๊ะให้คำแนะนำเรื่องครอบครัวไม่รู้ว่าโดนคุณแม่ดุแล้วมาหาเราหรือเปล่า เฮ้ยอ้าว นี่ไงว่าแล้ว โดนมาม่าดุละสิแล้วก็เลยเนี่ยมาม่ามาตามแล้วเนี่ยเห็นไหมไปคุยกับน้องแล้วก็คุยกับมาก่อนมาม่าก็คิดถึงเราเก่งป๊าป๊าก็หายหัวไปเลยป๊าป๊าก็ไม่มาหาเราเลยนะจริงๆนะป๊าป๊าเนี่ยใจร้ายชะมัดเลย
<laughs> Gelna.
ฉันจะต้องชนะ <laughs> โอเคฉันจะเอาผู้ชายคนนี้มาครอบครองให้ได้คนรู้ก็ใส่ มาอยู่บ้านฉันไหมจ๊ะฉันถนัดนะเรื่องจีบผู้ชายเอาจริงๆแล้ว ขอเป็นแฟนเลยแล้วกัน เธอต้องเป็นของฉันน่ะคุณเบิร์กไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดเลยนวดให้ไหมจ๊ะรู้สึกดีใช่ไหมคะ อ้าวเป็นแฟนกันไหม อุ๊ยดีใจดีดาดีดาชวนออกเดทดีไหมคะ วิมีขอแต่งงานเลยเหรออ่ะโดนเสร็จฉัน เดี๋ยวไปต่อที่บ้านกันนะคะฉันจะได้ผัวแล้วแหละวันนี้ฉันจะรุกคาดมีวูฮูไหมพยายามมีลูกกับคุณเบิร์กฉันยังไม่แต่งนะฉันอยากจะมีลูกก่อนบลบัมบัมบัมกับฉันนี่มาแล้ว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 อ๋อเปิดประตูแล้วจ้ะเชิญค่ะทางนี้เลยค่ะคุณนอนฝั่งโน้นเลยนะคะ มาจ้ะอุ๊ยนี่ชุดนอนเหรอ เตียงนี้ฉันไม่เคยใช้กับใครเลยนะคุณเบิร์กเก้าสาวเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเราวิเอามาห้องและคุณเนี่ยจะต้องย้ายมาอยู่กับฉันนะจ๊ะคุณจะต้องมาอยู่กับฉันนะหาเงินเลี้ยงลูกเนี่ยเข้าใจไหมจ๊ะขอให้ย้ายเข้ามาในครอบครัวนะคะขอ เข้าร่วมครัวเรือนเรียบร้อยค่ะเราก็รวยทางลัดกำลังจะขอฮะหน้าตู้เย็นเนี่ยนะ อ่ะฉันขอเธอมั่นแล้วกันนะมั่นไว้ก่อนอะ เฮ้ยมั่นแล้ว เราต้องไปหาพ่อกับแม่กันหรือเปล่าโอ้โหตัวหนักไหมจ๊ะเนี่ยคนกลางดีจะหนักเลยทีเดียวเนี่ย อ้วนตุบตับขนาดนี้ ได้เป็นคู่มั่นของกันและกันแล้วนะจ๊ะฉันต้องมั่นเอาไว้ก่อนน่ะ ฉันกลัวเพื่อนฉันจะมาคาบไปกิน นี่เราต้องทำการตรวจสอบการตั้งครรภ์ก่อน เพราะว่าเราพยายามมีลูกกับกันเนอร์ไปแล้วขนาดลาพักร้อนก็ยังได้เงิน711 บาทเป็นไงบ้างท้องไหมฉันอยากจะทราบอ่ะรักดี นี่ลูกป๊าป๊าเองนะฉันได้ข่าวว่าแก มีผู้ชายเหรอพาแฟนแกมาให้แม่รู้จักกันบ้างสิจ๊ะอ่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนู จะเข้าไปเลยก็แล้วกันหนูจะเข้าไปเยี่ยมพรุ่งนี้นะคะอ่ะตอบส่งไปหวังว่าเราจะได้เจอกันนะจ๊ะคือหนูกับป้า1 ทุ่มเลยค่ะแม่วันนี้หนูหยุดตอนนี้มัน1 ทุ่มอ่ะเราไปไหมเราไปดีกว่าเดี๋ยวเราพาคุณสามีนะคะว่าที่สามีในอนาคต ไปหาป๊าป๊ากับมาม่ากันโอ้โห คุณแม่ คุณแม่โอ้ my god อะไรคะเนี่ยนี่คาร่าน้องเรานะเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วก็คนนี้นะคะเครมนะคะโอ้โหสวยนะเนี่ยขอดูหน้าชัดๆหน่อยอุ้ยเครมน่ารักหน้าเหมือนแม่เลยหน้าเหมือนเราอะหน้าเหมือนเราตอนเด็กๆเลยแล้วนี่ก็เดนนี่นะคะหน้าเหมือนป๊าป๊าเลยตาชั้นเดียวเหมือนป๊าป๊าจัดนั่นน่ะนั่นน่ะป๊าป๊าอยู่นู่นน่ะ โคตรเหมือนป๊าป๊าเลยอันนี้ก็หน้าเหมือนมาม่าโอ้ my god DNA ว่ะ มันอยู่ที่ DNA จริงๆนะคะส่วนคาร่านั้นหรือนะโอ น้องสาวจ๋า เหมือนใครเนี่ยลูกเดี๋ยวนะ เอ้ย คาร่าหน้าดูจะเหมือนแบบ ป๊าป๊ากับมาม่าผสมกันเหรอใช่เหรอเนี่ย หน้าตาแปลกๆแฮะคาร่าทำไมหน้าหนูไปก่อนวัยอะ คาร่าดูพี่เดพี่ยังแบบเสียสะเลยนะแล้วดูน้องแต่งตัวสิโอ้ยขนขายุบยับเลยอะแล้วคุณแม่ก็ยังจะท้องอีก ถามหน่อยเถอะว่าเตียงพอนอนไหมจ๊ะเฮ้ยจุบกันแต่หน้าพ่อแม่เลยเหรอโอ้ my god ป้าป๊าคิดถึงจังเลยทำไมป้าป๊าไม่ไปหาหนูเลยโอเคคิดถึงป้าไม่เคยไปหาหนูเลยนะ แนะนำให้รู้จักนะคะอันนี้คือกันเนอร์นะคะอุ้ยกันเนอร์หรออุ้ยสีผมเธอสวยเหมือนฉันเลยนะ <laughs> เราได้แฟนผมสีส้มอีกแล้วค่ะ ก็คือ รักดีเนี่ยก็ได้แฟนเป็นคุณแม่แคทนะผมสีส้มนะเฮ้ยเรามีน้องอีกคนนึงเหรอเนี่ยชื่ออะไรคะน้องมอส เรายังไม่เคยคุยกับน้องสักคำ มาคุยกับน้องสาวก่อนน้องสาวหรือน้องชายอ๋อน้องชายเฮ้ยผู้ชายคนแรกคนเดียวในบ้านเลยเหรอเนี่ย 2:00แล้วนะเราจะต้องกลับบ้านกันแล้วหรือเปล่าพยายามมีลูกอีกครั้งหนึ่งเราจะต้องมีลูกแล้วค่ะเราแบบเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วอะบัมบัมบัมเนี่ยเราอยู่กลางๆแล้วอีก12วันเราก็จะเปลี่ยนเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยงลูกให้โตไม่ทันนะคะ เราจะแก่ตายซะก่อนอะ ฉันจะหาผัวไม่ได้สักที ถ้าฉันไม่ใช้วิธีหยุดงานนี่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะได้สามีมาหรือเปล่ามา ตรวจสอบการตั้งครรภ์หน่อยนะจ๊ะไม่เหนื่อย <laughs> เหนื่อยไม่ไหวถ้างั้นก็โอ๊ยแล้วหิวก่อนเหรอหิวก็ไป เฮ้ย เราเลี้ยงสองชีวิตโอ้ my god เพลงใช้ได้เลยใช่ค่ะ กินก่อนไปกินก่อน ไม่คุยอ๋อกำลังจะไปบอกกันเนอร์ว่ามีข่าวใหญ่ข่าวโต นี่ไงบอกข่าวใหญ่โตใช่ ใหญ่โตมากค่ะเพราะว่า อาหารหล่อเลี้ยงสองชีวิตยินดีด้วย คารีกำลังตั้งครรภ์อีกไม่นานนะคะก็จะมีสมาชิกคนใหม่เย้เงี้ยและเราเลือกที่ดินนี้ไว้ให้เป็นแบบ ที่ดินลูกแฝดอะแต่งงานโดยไร้พิธีเลยปะล่ะแต่งไปเลยฉันไม่มีพิธีรีตองอะไรเท่าไหร่หรอกนะจ๊ะแต่งแต่งไปเถอะฉันจะผูกมัดเธอเอาไว้เนี่ยเอาตรงนี้เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง แต่งงานกันไหมคะ แต่ว่า ผม ยังไม่มีเงินมากพอที่จะ จัดงาน สวยๆให้คุณนะแต่งสิ แต่งสักที ท้องก็ท้อง ปวดฉี่ก็ปวด เขินก็เขิน ผู้ชายก็ขอแต่งงาน โอ้ยตายละ ทำตัวไม่ถูก <laughs> สรุปฉันขอผู้ชายแต่งงาน ผู้ชายไม่ได้ขอฉัน โอเคเราเข้าพิธีแบบ ทั้งชุดนอนนะ ก็ เอาแบบว่า ง่ายๆอ่ะจบ